พาไปชมบรรยากาศพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่วิจิตรคุณแม่ของอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจของคนเป็นลูกอย่างเป็ดเชิญยิ้มนะคะอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกและครอบครัวหลังสูญเสียคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรวัย แปดสิบเก้า ปีจากโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาล่าสุดก็ได้จัดพิธีฌาปนกิจที่เมนสองวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนท่ามกลางบรรยากาศอันเศร้าโศกที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความอาลัยรักของครอบครัวและญาติสนิทขาดเพียงคุณพ่อสุเทพโพวิจิตรวัย เก้าสิบสี่ ปีนะคะที่ไม่สามารถมาได้ค่ะเนื่องจากต้องรักษาตัวจากอาการโควิด สิบเก้า อยู่ที่โรงพยาบาลโดยพิธีเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะมีเพียงคนในครอบครัวและคนในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยส่งคุณแม่กลับสู่สวรรค์ค่ะ งานนี้อาเป็ดเชิญยิ้มนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่าเป็นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดของครอบครัวค่ะซึ่งเขาก็ได้มีโอกาสได้วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ที่เสียใจที่สุดก็คือไม่ได้มีโอกาสล้างเท้าและกอดร่างคุณแม่เพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะส่วนตอนนี้ก็ได้แต่หวาดระแวงกลัวว่าคุณพ่อจะเป็นอะไรไปอีกคนไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
แต่ว่าความสูญเสียครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ต่อตระกูลโพวิจิตรของผมมากยิ่งใหญ่มาก ไม่ต้องพูดอะไรผมรักเขาที่สุด ผมเป็นเด็กที่เกเรที่สุดแล้วเขาเป็นคนห่วงผมที่สุด จะ มาเรียนกรุงเทพเขายังแอบตามมาหารู้ว่าผมเกเรไม่อยู่ไม่เข้าบ้านแม่แล้วก็ไปตามมาหาทุกที่ แล้วเราอยู่ใกล้เขามากที่สุด ผมอยากจะล้างเท้าเขา ผมอยากจะเช็ดเท้าเขาผมอยากจะกอดเขาผมอยากจะทาแป้งให้เขาผมอยากจะหอมเขา แต่มันทำไม่ได้แม้กระทั่งเห็นหน้ามันเจ็บปวดมาก หน้าแม่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย มันใจร้ายมันใจร้ายจริงๆ
โดยหลังจากนี้นะคะก็ยังจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิของคุณแม่วิจิตรนะคะจนถึงวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมที่ศาลาสิบสองวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับอาเป็ดและครอบครัวด้วยนะคะ